เร็วๆนะ
ได้
อ่า
อะไรกันดี
เอ้ย
ขอโตแล้วกัน
อะไรนะ
เตรียมตัวเราจะขายแล้ว อ้าวเลขเข้ามาแล้วครับเลขเข้ามา ดูมันดอง
ดูมันดอง มาแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ว่าไงจ๊ะ อะไรดองมันดิอร่อย
เนี่ยนะ ดูมันดอง
ใช่
ดูมันดองเฮ้ยแต่ เสื้อ สีเสื้อแบบ
ดูมันดองดิ
เขาจ้าบกว่าเราอ่ะเอาไงดี เอาเลยดีกว่ามา สูตรนี้ต้อง อร่อยแน่
มองไง อ่า
แทบ โอ๊ย ขายกระปุกเดียวเหรอ มองไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านใครเจ๋งกว่า
เดี๋ยวอันนี้เราขายยาดองหรือว่าเราเป็นมาโพสเลยเนี่ย
เร็ว
แป๊บนึง
อ่า
พักเหนื่อยก่อน
ๆอ่ะเราคุยกัน
Music
เป็นไรครับ เป็นอะไรกันเหรอครับ
มันต้องมีเพลงเธอ
อ๋อ
เอา
เอา
เฮ้ยมันต้องจับมือ
มีอะไร
เครื่องเสียงเขาก็เจ๊งแล้ว
ได้
อ่า
มาดูฝั่งเรา Music
มา
เจ๋งเหมือนกัน
เอายังไงดีล่ะทีนี้
ยังไงดี
ลองพร้อมกันสักรอบไหม
เดี๋ยว
อ่ะ
ลองพร้อมกันสักรอบไหมหรือว่าทุกคนจะช่วยกัน
หรือว่าทุกคนจะช่วยกันร้อง
ทุกคนช่วยกัน music ไหม
ช่วยได้ไหมครับ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าร้องเพลงอะไรอ่ะต้องบอกว่า
ไม่ก็แค่บอก
อะไร ไม่แค่ส่งสัญญาณ
เปิด
music
music และ
เอาไหมลองไหมหนึ่งสอง
อ่ะลอง ลองพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม music มาแล้วรอบนี้
ขอดูเธอหน่อย ฉันเอง ใจเธอยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองเปิด แล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม
เปิดแล้วจ้าร้านดองมันดี วันนี้ใครแวะมาเที่ยว DMD Land2 Wonder Show อย่าลืมแวะมาชิมกันได้นะจ๊ะ ดื่มให้ happy no drama นะจ๊ะ
แต่ร้านดองมันดีของเราหมดครับดูมันดองดูมันดองดองมันดีของฝั่งนู้น
ร้านดูมันดองของเราเนี่ย เด็ดกว่าตั้งเยอะ
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
อร่อยกว่าด้วยอร่อยกว่าด้วย
ได้ไหม
ใช่ไหม
มันดองมันดองพูดนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
มาแถวก็จะเยอะ
เออ
อะไรมาวัดอะไรมาวัด
หรอกก๊อปปี้สูตรของร้านผมไป
อ๋อโอ้โห
ไม่ได้
ไข่ก๊อปปี้ไม่เคยก๊อปปี้
ใช่
เอาล่ะ
ไม่เคยเอางี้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 ดีกว่าแล้วมาตัดสินกันไปเลย
ยังไง
มาดูซิว่าลูกค้าฝั่งไหนอ่ะเสียงดัง ลูกค้าฝั่งไหนน่ะเสียงดังลุกขึ้นมาเต้นม่วนจอยกับเรามากกว่ากัน กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
เอาไปว่าไงครับ
ไปครับ
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนว่าไงครับ
โอ้โห มันตัดสินไม่ได้
เอาไง
งั้นผมขออย่างเดียวได้ไหม
ครับ
ขอให้ทุกคนลุกขึ้นมาเลยได้ไหม
ได้ไหมครับ
Stand up please stand up stand up stand up right now
เรามาจอยกันเรามาจอยกัน
เฮ้ยโยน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 
เฮ้ยนั่นมัน
เราสองคนคือนักวิจารณ์ยาดอง
ดอง
ชิมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเมา
เมา
ชิมรสชาติก็ไม่เคยพลาด ลูกค้าให้เงินใต้โต๊ะก็ไม่เคยรับ มาด้วยกันปะเนี่ย มาด้วยกันนะ ผมป๊อปปี้
ปี้
ของผมเอาชื่อคุณสิ
โอเค
ปาร์ค ปาร์ค
ชื่อผม
จะหวงทำไมก็แบ่งกันใช้สิ แบ่งกันใช้ ผมมีเงินอยู่ 1,000 บาท
บาท
ผมเก็บเงินไว้ในเก๊ะ เปิดเก๊ะออกมา เงินของผมหาย ผมเลยอยากรู้ว่า ใครขโมยเงินผม
ผม
แต่ผมเชื่อใจอยู่แล้วพี่ชายของผมขโมยไปไม่เยอะหรอก
ใช่เยอะ
อะไรอ่ะ
ไม่เยอะ
ไม่ได้เตรียมแบบนี้มานะเมื่อกี้ พี่ชายผมขโมยไปไม่เยอะหรอก
อะไร
เข้าสิเฮ้ยผมขโมยไป2อะไร
อ๋อขโมยไป2
เฮ้ยเต็มที่ก็แค่200
โอ้ 20,000
โอ้โหขโมยเยอะขโมยเยอะขโมยดมหน่อยไหมเครียดป่ะ
เพราะมันเยอะ
โอ้นี่เครียดเลยนะเนี่ยดมอยู่
แพงไหมครับ
ไปแล้วไม่ใช่ครับ วันนี้เราสองคนมาทำอะไร
ผมบอกเลยนะวันนี้ผมจะมาตัดสินว่าร้านยาดองร้านไหนดีที่สุด
ยังไม่เท่านั้นยังไม่เท่านั้นอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่ง
มันทำร้ายกรรมการเยอะมากนะเมื่อกี้
ผมจะบอกว่าพวกคุณเนี่ยผีผามกัน
ร้านหนึ่งเรียกร้านสอง
ร้านสองเรียกร้านหนึ่ง
แม่
ร้านหนึ่งเรียกร้านสอง
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อันแรกถูกแล้วอันแรกถูกแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
เจอที่จุด เราจะเริ่มปฏิบัติภารกิจลับของพวกเราชาวกบฏ เอาด้วยเปล่า
จัดไป
แต่ว่า แผนการของเราเป็นยังไงครับ
ก็ ยังไม่คิดนะ
เฮ้ย โอ้โห ก็นึกว่าจะมีแผน
งั้นเอางี้ดีไหม เดี๋ยวพวกเราเนี่ยเอายาดอง มาผสมรวมกันเลย ให้มันเละไปเลย
จะอ้วกแล้วอะ แบบเนี้ย พวกนักชิมเขาจะไม่อ้วกหรอ เออนั่นน่ะดิ ถ้าเกิดว่านักชิมของเราอ่ะ เขาอ้วกแล้วอ่ะร้านของพวกเราไม่เจ๊งหรอแล้วเราจะทำยังไงกันต่อ โอ้ งั้น
เราลองไปแฮกเป็นนักแสดงดูไหม แดงอ่ะ
โอ้ยพี่ พูดจาอะไรเพ้อเจ้อนี่ขนาดพูดเมื่อกี้พูดสะดุดอยู่เลยเนี่ย หน้าตาแบบพวกเราเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ย จะมีมัมหมี่ที่ไหนเขาไหม
แป๊บนึงครับทุกคน ว่าแต่ทุกคนอยากให้ทั้งสองร้านกลับมาดีกันไหมครับ อยาก มาครับพี่ๆถ้าใครเห็นแผนการกับพี่ก้องด้วยเนี่ยเอามือมาวางไว้ตรงนี้เลยครับ ไปเอายาดองกัน
รู้ลืมเลยพี่ มารวม
เอาพร้อมกันนะ1 2 3
มา
อันนี้เหรอ
อยู่ก็ รู้สึกว่าคอ ชิมสักหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ลองเร็ว
ไปด้วย
อ๋อคุณเอาแก้วมาให้พอดีเลยคุณครับ มาแล้วลอง
พี่ครับผมยังกินไม่ได้ครับ เสียดายจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาดิบให้ก็ได้ครับ
มา เอาตักไปแล้วดีกว่ามา
พร้อมไหมทุกคน
มา
1 2 3
โอ้โห
ขอเติมแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรถ เรามีของดีขนาดนี้เราต้องชวนพี่ๆเรามากินด้วยกันปะ
ไม่ชวนมาสองร้านเลยปะ
เอาดิ ไป
ไปกัน ขอสักแก้วก่อนแล้วกันนะ
ก็คอมันแห้ง
ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
โอ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ต้องลากมันออกมาทุกครั้งที่อกมึงหักแล้วมีน้ำเค็มไหลออกตาต้องชวนมากรอกสุราจนหน้าสุกับยาแพ้มึงบอกรักและมักแยกยากถ้ารักมากก็ยากแยก
มึงแดกไปแต่คิดว่าเจ็บมันจะจบทั้งที่ทุกทีในตอนสุดท้ายก็เห็นแต่กูคอยเก็บศพจนร้านเขาเก็บหมดมึงยังไปแดกหน้าร้านปิดหน้าแต่มึงเป็นไทย จะอะไรคอมันแห้งที่คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่พอแล้วเอาใหม่พอแล้วเอาใหม่เอาใหม่แก้วเดิม
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะ ถือแก้ว คนเนี้ย
คนเนี้ย
เฮ้ย
ข่าวมือเลยคนเนี้ย
หมดเลยเหรอ
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้าป๋า อะไรกันเนี่ย
อุ้ยเละเทะ
เฮ้ยเร็วมาดูเร็วเฮ้ยเนี่ย
ทำไมยาดองเละหมดเลยอ่ะ
โอ้โหโดนเปิดหมดเลยอ่ะ
ทำไงยาดองของ
เฮ้ย
คนหลักการมา
ยังเหลืออยู่
เฮ้ย กรรมการมา
กรรมการ
เฮ้ยกรรมการ
กรรมการมาแล้ว
เสิร์ฟแล้วพี่
ไปรับท่านก่อนไปรับท่านก่อนเดี๋ยวท่านจะโกรธเอา
แล้วนี่ใครเนี่ย โอ้โห
อย่าคนอย่าคนอย่าคนก่อนเอาก่อนเลย
หวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ ให้มัน ความเหงาในใจ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยีแก้วนี้สุดท้าย
แก้วไปไหน แก้วทิพย์ด้วย แก้วไปไหนลูก เฮ้ย มันเด็ดมาก ไปเอามาเลยโหลหนึ่ง
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
ข้าได้ยินกันสามพวกเจ้าว่า พวกเจ้านั้น ไปเอายาดองรสชาติดีขนาดนี้มาจากแห่งหนไหนวะ ข้าผสมมาข้าลูกผสม คุณพ่อเป็นมอญ
แม่
ปอกมอน
อ๋อสำเนียง
เป็นสำเนียงเป็นสำเนียง
อันนี้ดีครับ
ครับ
ก็พวกผมอ่ะ เห็นว่าพวกพี่ๆ
เดี๋ยวเป็นคน
ไปก็พวกผมอ่ะ พวกพี่ๆเขาทะเลาะกัน ผมก็เลย
รู้สักทีเถอะ
เลยเอามาผสมกันให้มันเละไปเลยพี่
จากทั้งสองร้านเลยครับ
แสดงว่า ร้านของลือ และร้านของลือ ในความคิดของอ้วนเนี่ยนะ อ้วนอะ ผ้าผสมมาไง ทั้งสองร้าน ควรมารวมกัน แล้วก็ปิดร้านไปเลย ไม่ใช่
ท่านสมปอง
ครับ
ผมมีคำถามครับ
ถามว่า
ท่านมาวิจารณ์ยาดอง หรือท่านเมายาดองครับแพ้
อันตกข้านั้นตกใจนะ เลย น้องชายที่ข้ารักจะเล่นแบบนี้ ข้าอยากจะแนะนำเจ้าทั้งสองร้านว่า ควรจะเปิดร้านร่วมกัน พวกเจ้าเห็นด้วยไหม ฮะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกเราจะรออะไรครับ มารวมร้านกันเลย
เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวร้านเบี้ยว
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
โอ้ เย้เป็นร้านชื่อว่า
ดูมันดิ
ได้ งั้นเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
หลังจากนี้
หลังจากนี้
งานของเราทั้งสองคน ก็รวมกันเป็นหนึ่งแล้วนะ
อะไรก็บอกให้รวมร้านกันไม่ใช่หรอ โวยวายอะไรเนี่ย
ผมยืมไมค์คุณหน่อย ที่ผมบอกว่าคุณนั้น พวกคุณรวมร้านกันได้ แต่ต่อไปนี้ พวกเรา
โอ้โห
ขอโทษ ต่อไปนี้พวกเราจะกลายเป็นดูมันดิ
ร้านยาดองของพวกเราจะ go inter ซอฟต์พาวเวอร์ยาดองจะต้องโด่งดังไปทั่วโลก เครื่องบิน
ครับ
มา
ลบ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 ขอนั่งชิดหน้าต่างนะ
Thank you โอเค
พร้อมไหม
พร้อมเร็วเกินยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ
ฮะ ณช่วงเวลาต่อเข้าเลย
เข้าเลยจบ
เข้าเลยแบบไวๆ
ใช่
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป
ขอเชิญท่านชมการแสดง จากร้านไดรองและรองเลยดูมันดี
ดีดีดี
ได้ณบัดนี้
He miss me all the time. He gives me picture and he gives me lemonade. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my real love. My sugar daddy.
To never again.
ไม่แต่นี้โอ้ แบบนี้น่ารักจะตาย โอ้ทั้งวันยังไว้ไม่ได้ ไม่ หมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยแต่ในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าได้ไหมไม่อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ ไม่ได้ โอ้ no no ไม่ได้ โอ้ และด้วยหัวใจ ให้ด้วยสังการอยากขอบคุณฟ้าที่น้องฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีต้องแทนให้ฟ้ารักพ่อ ไม่ใช่แค่แต่ที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย
ภูเก็ตเชียงใหม่ชอบป่ะ
ไม่ใช่แค่แต่ที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย
BMW ชอบป่ะขับชมและชิวชอบป่ะอยู่แบบไฮโซชอบป่ะ
ฟ้ารักพ่อ
ไม่เล่นเต้นเลยไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แต่ว่า
โชคยังไม่มานะตอนนี้โอเคไม่มาไม่มาโชคไม่มาไม่เป็นไร
เลยไหม
ได้เลยไหมเดี๋ยวโชคตามเราขึ้นมาอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
บอกเลยนะครับในวันนี้
ว่ามา
แก๊งดูมันดีของเรามีอะไรให้สนุกสนุกอีกตั้งเยอะมากมายบอกเลยครบรสและครบ feeling แน่นอนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ พูดปกติดีกว่า ใช่อุ้ยนี่ยังไม่หมดเท่านี้
ครับ
เราจะมาหมดแค่นี้ได้ยังไง เรายังเหลืออีกมากมายก่ายกองมีตั้งแต่สร้อยแหวนเงินทองนาฬิกาเพชรพลอยรถรถตั๋วเครื่องบินไม่ห้างกันหน่อยเหรอเนี่ยนับเดือน
พอแล้ว
จริงๆแล้ว
ครับ
เรายังมีอีกหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่าง
ที่บอกว่า go inter ยาดองมันจะไป go inter แต่เราจะไม่มีทางลืมรากเหง้าของพวกเรา เพลงของความเป็นไทยของพวกเรา เพลงนี้แหละ
เคยแล้วใครไม่เอานะ
เดี๋ยวได้ร้องแน่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้ร้องแน่เอาตาม
โอเค
เฮ้ย นี่บอกเลยว่าเพลงสุดท้ายของพวกเราเนี่ย มันต้องสนุกแน่นอน มันต้องมันกว่าที่ผ่านมา มันต้อง
มันต้องตกเวทีแหละดูท่า
มันจะยิ่งใหญ่แน่ๆแต่ถ้าอย่างนั้น เรามาจัดงานที่ Impact ทั้งที เราจะให้ทุกคนนั่งนิ่งๆได้อย่างไร
ถูกต้อง
ฉะนั้นแล้วทุกคนต้อง
ยืนขึ้นเลย
แถวหน้าหน่อยแถวหน้า
Stand up please
ลุกมา
สาม
แล้ว
เต็มทนเมื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมื่อทุ่งเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมันคิดฮอดเออีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
ไปลอง
โอ้ยสักที
โอ้ยสักที สักทีสักที
ให้สิว่า
ว่า
เขาบอกว่าเป็นไงฮะ